ตรงยัง โอเคตรงเอาสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ครับช่างต้นนะ แล้วก็ช่างแก้ม ตรงแล้ว อ่ะคันนี้ไม่ต้องเชื่อมเหรอ อันเนี้ย
อันนี้
อันเนี้ยเออ เอาแล้วครับเออ อ่ะนี่ฮะแต่ละคันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เอาช่างสี ช่างสีก็มาจัดตัวนี้ฮะ แล้วเหรอช่างสี อ๋อแต่ละคันก็ยังรอเกียร์อยู่ แป๊บ แป๊บ ช่างอันช่างอันเนี่ยแป๊บนึง โอ้นี่ฮะตัวนี้ก็ ทำหัว รอเกียร์แล้วครับ เท่าแก่เมื่อเท่าแก่กำลังไปเอาเกียร์อยู่ครับ อันนี้ก็ รอเกียร์ ตอนนั้นก็เริ่ม เริ่มขึ้นโครงเริ่มขึ้น ขึ้นแท่นเกียร์แท่นเครื่องนั่นแหละครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะที่มีเกียร์เนี่ยเป็นของ ลูกค้า modify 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 เอา เสร็จแล้วดีกว่า ไอ้เครื่องกันไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาเครื่องมาวางก็จบแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นเคสซีมาใหม่วันก่อนครับเนี่ยมากี่ตัวไม่รู้สองตัวหรือเปล่า นี่ เคสซีของอะไรเนาะนี่ มิโซหรือเปล่าประมาณนี้ นี่ฮะ ก็ ทางไฟก็เดินไฟแล้วครับ ก็น่าจะรออะไรบางอย่างครับ โอเคคันนี้ก็รอครับรออะไรครับผม ก็เสียกำลังไปให้ซื้ออะไรครับ พวกเราที่ติดเชสซีมาครับเนี่ย มาแล้วลูกค้าก็ ใส่เพลาลอยก็จะถอดเพลาพวกนี้ไว้อย่างเงี้ยครับ เราหาเลือกซื้อก็ไปใช้งานได้เลยครับเนี่ย ใส่เพลาสองตัวก็ ก็แบกได้ครับประมาณหนึ่งฮะ หกเจ็ดตันได้อยู่ เดี๋ยว มาเดี๋ยวไปเล็งให้ เฮ้ย ตรงแล้วเออนั่นแหละตรงแล้ว วันนี้เธอเองเต๋อกลึงโจโรกลึงแดะตอนนี้ มันเป็นเหล็กรอนะ ทำเองในวินตัวนี้มันเหมือนเหล็กครับไม่ใช่เหล็กรอ โอ้โหนี่ครับช่างเอ็นเหมาอีกแล้วสองสามคันแล้วเนี่ย นี่ครับคันนู้นคันนี้กับคันนี้อีกคันหนึ่ง ช่างเอ็นเหมาเลย เป๊ะยัง เป๊ะอีกแล้ว อันนี้จะเริ่มวางเอ่อกระดูกมันละกระดูกงู ความแข็งแรงครับผม เอ๊ะนี่ฮะมีเครื่องมาอีกแล้วหลายตัวเลยเนี่ย เครื่องลูกค้าด้วยแล้วก็เครื่อง ของลูกค้ามาจากสระแก้ว มาจากไหนเนี่ย ส่งสั่งมาครับ ตัวนี้ทำไมกล่องสูงใหญ่จัง นาเชือก ทำไมกล่องสูงโอ้มันอยู่บนแท่นนี่เอง อ๋อมันอยู่บนแท่นเนี่ย นึกว่าไอ้ นึกว่าไอ้สิบแปดแรงตัวใหม่ คูโบต้า หนึ่งห้าห้า ตึงตึงตึง นี่ครับ คันนั้นก็ทำตามงบฮะเนี่ยนะ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับผม นี่จัดให้เลย ช่างแก้มเดี่ยวแล้วตัดออกแล้วนี่ ไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้เลย เป๊ะ เป๊ะ เขาได้ไหมเอามอไซค์ออกก่อน ได้พอดีเลย เลยเลยเลย เกียร์อะไร เกียร์อะไร อีซูเหรอโอ้ยโตโยต้า เกียร์
เกียร์อีซู เอามาเปลี่ยนในตัวที่เสียไง
นี่ฮะเกียร์เอามาเปลี่ยนนะเป็นเกียร์สายครับเนี่ย ก็คือเกียร์โตโยต้านี่แหละ เหมาะมากเลยครับทำเกียร์สองลูกเนี้ยเกียร์ลูกที่สองตัวนี้เลยครับโอ้โหแรงดีครับ โอเคเอามาพอดีเลย ก็นี่ฮะทีนี้ก็มาถ่ายตอนเย็นแล้วช่างก็ ทำงานแต่เช้าแล้วครับก็เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างทุกคันแล้วเนี่ยข้างหน้าก็ห้าคันนะ ข้างหลังก็ เอ่อช่างทำสารยกมันแล้วก็ แต่งไอ้คันสีน้ำเงินนั่นนะ ก็วันนี้ก็งานก็ได้ประมาณนี้ฮะ ต่อไปก็รอเกียร์ครับรอเกียร์ทุกคันเลยเด็ก สี่คัน คันนี้ modify ครับ modify ก็เกียร์เข้ามาอยู่แล้ว คันถัดไปก็จัดตามงบฮะ สามคันนั้นก็คือจัดเต็มฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะฮะ สวัสดีครับ